โอ้โหมีหน้ามา <laughs> อ้าวก่อนสวัสดีก่อน
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะก็ยังอยู่ในทริปล่องใต้อยู่นะนี้ทั้งเป็น FC ด้วยนะเป็นลูกศิษย์ออนไลน์
ออนไลน์ครับ
ของท่านอาจารย์แล้วก็ วันนี้ที่จะมาคุยนะคือ <laughs> มันก็มีเรื่องนะมันต้องมีเรื่อง เป็นเรื่องตัวอย่างของความตั้งใจมากนะ ต้องเท้าความก่อนโดยปกติเวลาพี่รอนคุยกับ FC พี่รอนก็จะถามก่อนว่าเริ่มอย่างแรกคือรู้จักอาจารย์ได้ยังไงก่อน
ออนไลน์เลยต้องให้แฟน
อ่า สำหรับหญิงครั้งแรกที่หญิงรู้จักท่านอาจารย์รู้จักผ่านป่ารอนแล้วก็คุณตาโตอะค่ะเพราะว่าหนูอะอยากทำห้องครัวให้ถูก
อ่า อ่า
แล้วทีนี้เข้าไปดู
คือตอนนั้นกำลังสร้างบ้าน
ใช่ค่ะตอนนั้นสร้างโรงโครงสร้างทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วจะวางห้องแล้วทีนี้
อ่า อ่า
ว่าอยากจะมีห้องครัวห้องครัวควรจะเป็นแบบไหนตอนนั้นทุกอย่างเนี่ยคือมันไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเลย
เออ อ่า
อ่า
คือออกแบบบ้านเสร็จแล้ว
ค่ะ
สร้าง
ครับ
สร้างแล้ว
ลงฐานรากเรียบร้อยแล้ว
ลงฐานล่างขึ้นเสาขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่เสร็จดี เหลือโซนที่เป็นห้องครัวก็เลยไปหาความรู้เพื่อว่าจะทำห้องครัวให้มันถูก
ใช่ครับจะทำ
จ้า
อ่า
step อะไรยังไง
แล้วทีนี้ป๋าพูดว่าฮวงจุ้ยอาจารย์หมาแล้วหนูก็ฟังแล้วก็คุณตาโตก็แทนตัวเองว่าคุณตาโตแล้วก็เรียกแทนว่าป๋ารอน
เออ เออเออ เออเออ
ป่า
ก็แสดงว่าป๋าไม่ใช่อาจารย์หมา
อาจารย์หมาใช่ใช่
หนูก็อยากรู้ว่าท่านอาจารย์หมาเนี่ย
เป็นใคร
เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงถึง
เออ เออ
คือถ้าดูจากคลิปอะคือ
เออ
ได้รับความรู้สึกถึงความเคารพ
เออ
จากป๋ารอนจากคุณตาโต
อ่าอ่า เออ
ทำให้หนูอยากรู้ว่าท่านอาจารย์คือใครแล้วหนูก็เข้าไปหาใน
เออ
YouTube
ครับหาประวัติ
เออ
หาประวัติ
เลย
แล้วก็หลังจากหาประวัติก็เริ่มรู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมีเมื่อก่อนมีอยู่3ท่าน
เออ เออเออโอ้โหนี่รู้ลึกเลยนะนี่
แล้วก็ตอนนี้ เหลือ
เออ
ท่านอาจารย์เพียงคนเดียว
อ่าใช่ตายหมดแล้วคนอื่นตายหมดแล้วเออ
ใน ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ ด้วยความที่หนูคิดว่าป๋าบอกว่า บ้านคือทุกอย่างของชีวิต
อืม อืมอืม
หนู บ้านมันเป็นตัวกำหนดชีวิต
อืม
หนูก็ ถ้าบ้านกำหนดชีวิตหนูก็เลยหยุดทำบ้านก่อน
หยุดทำบ้าน
อืม
แล้วไปเรียนฮวงจุ้ยออนไลน์ของท่านอาจารย์ตั้งแต่ไลฟ์ที่
เออ เออเออ
ไลน์หนึ่งเลย
1 อาจารย์ก็จะวิเคราะห์ว่าเนี่ยคน หมายเลขนี้แล้วหนูก็อยากรู้อีกว่าคนหมายเลขนี้เนี่ย คือมันหากันยังไง พอหลังจากอยากรู้ว่าหายังไง
เออ เออ
ก็หนูก็ไปหาข้อมูล
เออ
ก็ จะมี อาจารย์หม่า WorldWide แล้วก็5นาที
เออ เออมีรายการ
ค่ะ
ใช่
เยอะมากเออ
แล้วเราก็เข้าไปหาเพื่อที่จะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนหมายเลขอะไร
5 นาทีเคสฮวงจุ้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้ว หมายเลขเนี่ยมีส่งผลอะไรกับชีวิตเรา
อ่าอ่า
หนูก็ไปเรียนทุกอย่างตั้งแต่การเดินดาวผ่านตรงนั้น
เออ
การหาหมายเลข
อ๋อนี่เรียนออนไลน์หมดเลย
เรียนทุกอย่างจนหนูรู้หมดหนูใช้สมุดประมาณ
ออนไลน์หมดเลยครับ
สัก6เล่มได้ที่
จะมีกระเป๋าของเขาจะเป็นสมุดบัญชีเล่มใหญ่เลย
แล้วหนูจะเขียนจดรายละเอียดเพื่อที่จะดูว่า
หกเจ็ดเล่มเขาเขียนหมดเลยนะ
<laughs> เออนี่เอาจริงเอาจังเลย
ค่ะ
คนละเรื่องคนละเรื่องกับผมอ่ะเขาจะเป็นคนแบบทุก
เออเออ
ค่ะ
สิ่งทุกอย่างของเขาต้องเขียน
แล้ว พอหลังจากนั้นหนูก็ทุ่มเทให้กับการเรียนเพราะหนูรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเริ่มต้นชีวิตถูกคือ การเริ่มต้นคือเราเริ่มมีความรู้พอเราถ้าเรามีความรู้อะเหมือนหนูทำงานพอหนูมีความรู้หนูทำงานตรงไหนก็ได้หนูช่วยลูกค้าจากตรงไหนก็ได้
เออ อ่า อ่าอ่า
อันนี้ก็เหมือนกันพอหนูเริ่มอุ้ยเราต้องไปหาความรู้ก่อน
อืมอ่าโอเค
ชัยภูมิไม่ได้แล้วตอนนั้น
เออเพราะ
พอมาเรียนปุ๊บ
ว่าที่บ้านนี้ซื้อไปก่อนแล้วตอนนั้น
ซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ก็ลงแบบไปก่อนแล้ว
ครับตอนนั้นซื้อแล้ว
ค่ะ
ก็ที่เหลือก็มีการปรับแก้แบบตามความเข้าใจนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูเผินๆไม่รู้ก็คล้ายๆบ้านที่ท่านอาจารย์ออกแบบนั่นแหละ
ครับ
อย่างน้อยนะ ใน100คะแนนสมมติสอบเนี่ยนะอันนี้พี่ก็ให้ผ่านนะเพราะว่าความรู้เรา
ครับ
ถึงขั้นตัดบ้านได้ถูกต้องกั้นอะไรได้ถูกต้องเนี่ยก็บางคนเรียนมาตั้งนานยังทำไม่ได้เลยนะแต่ว่าอันนี้ก็ผ่านแต่ว่าเรื่องชัยภูมินี่เราไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้า
ใช่
ครับ
นั้นแล้วก็โอเค
ค่ะหนูไม่รู้จักมาก่อนว่ามันคืออะไร
เออว่ามันเป็นยังไงอ่ะทีนี้ก็อย่างน้อยบริหารภายในก็ดีขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากขึ้นทีนี้พอเราเรียนไปแล้วเราก็ เห็นบอกว่า พอรู้จักอาจารย์นับถืออาจารย์เป็นครูใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ครับ
อย่างแรกก็คือ
หนู ไหว้ครูเลยตั้งใจ
ไหว้ครู
อ่า
เลยเพราะว่าตอนนั้นหนูอ่ะใช้วิชาครูจากการเรียนออนไลน์แล้วหนูถือว่าหนูเป็นอ่า
อืม ลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ใช่ถ้าเราจะ
อ่า
แสดงความกตัญญูรู้คุณกับครูบาอาจารย์ก็คือการไหว้ครู
อ่าก็
หนูก็
ขนกันไปไหว้ครูเลย
คิดว่า ไปไหว้ครูเลยเพราะ
ไปไหว้ครูเลยครับ
อ่า
ว่าพอตอนที่หนูจองไปที่จะไปฝึกวิชาค่ะตอนนั้นมีโควิดเขาเลื่อนเนาะพี่กิ๊ฟเนาะเขาเลื่อน
อืม ใช่
ผมจองเกือบปี
ตลอดเรา กว่าจะได้ไปที่บ้านภูเขาอะค่ะ
ใช่
จองตั้งแต่ตอน
เออ
รู้จักอาจารย์ใหม่ๆรู้จักป๋าใหม่ๆเลยแล้วก็
เออเออ
จน
แล้วช่วงนี้โควิดมันแรงๆเราก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
จ้ะ
ปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด
แล้วก็ผัดมาเรื่อยผัดมาเรื่อยผัด
ใช่
เออ
มาเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็ได้ขึ้นไปครั้งแรกก็คือไปไหว้ครูแล้วทำ
เออเอออ่ะ
ไปไหว้ครูทำไซกีผม
แซกีเลย
เออเออแล้วอยู่ดีๆไม่เคยเรียนแล้วทำไมตัดสินใจไปทำไซกี
หนูเรียนผ่านออนไลน์อาจารย์บอกว่าคนเราอ่ะ อ่าเวลาค่ะ
อืม
อาจารย์บอกว่ามันย้อนกลับไปไม่ได้
อืม
การที่เราจะเอาเงินไปซื้อเวลามันซื้อไม่ได้
อืม
แล้วก็ ที่ท่านอาจารย์ทำอะค่ะอาจารย์บอกว่าการทำแซกี
อืม
ปีกจักจั่นเหมือนกับเราถูกลอตเตอรี่ทุกๆวัน
ทุกวัน
อืม
วันนี้หนูเลยตัดสินใจว่าหนูอะลงทุนถูกที่
อืมอืมอืม
ก็เลยตัดสินใจทำอย่างนั้นเพราะว่าเราอยู่บ้านเจ็ดถ้าหนูเข้ามาอยู่บ้านเจ็ดหนู79ไฟใบอะไรกันหนูต้องการหาตัวแทรกเข้าไปตรงนั้นเพื่อให้มันแล้วเขาอะค่ะเขาเป็นคน2จาก5
อืม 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 อืมอืม
สองจาก
เขา
อืม
ห้า
จะซวยที่สุด
อืม
ตั้งแต่
ทุกทิศเลย
มรณะ ทุกอย่าง
พอผมโดน
เออ
อ่า
โดนโดนโดนทุกทิศ
หนูก็คิด
เออ
เลย
ว่าสิ่งแรกที่หนู ต้องทำเพราะเขาเป็นหัวเรือค่ะเขาหาเงินทุกอย่างเลี้ยงดูครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อเรา
อ่าไปเถอะละ อ่าอันนี้เขาเป็นหลัก
ก็ส่ง เขาไปทำแซกีให้เป็น 258 อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
เออเออเออนี่ดีนะ เออเออเออ
หนูฟังคำนั้นแล้วหนูก็เชื่อมั่นในวิชาของท่านอาจารย์มาก
เออเออก็เลย
วันที่ลงหลุมหนูก็ขอเขาว่าขอให้เขาอธิษฐานให้หนูได้ทำแซกีด้วย
<laughs> เออนี่ก็นี่โอเคก็พอคน นี้ทำไปแล้วทำปีจักจั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนอธิษฐานก็อธิษฐานให้เพื่อภรรยา
ใช่ให้เขาได้ทำใช่
อ่า โอเคแล้วก็ภรรยาก็ได้ทำแล้ว
ได้ทำแล้วครับที่แพหยาง
อ่า นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยว่าเราจะทำแซกีที่แพหยาง
แพหยางใช่ครับ
ใช่หนูร้องไห้เลย
นะแล้ว มันอาจารย์ก็ยังไม่ได้อธิบายเรื่องของ เลิกเพราะว่าตอนนั้นแค่ทำประตูเสร็จยังไม่ได้กำหนดเลิก168
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นเรา
รู้สึกว่าวันนั้นปลาไหล
ไป
พา
ที่แก
ปี
ไปดู
ลดเฮาผมจำได้เลยวันนั้น
เออเออ ก็พาไปดูนั่นแหละแล้วก็วันที่ป๋าพาไปดูที่แพะหยางครั้งแรกนั่นนะฝนตกหนักด้วยนะตอนเรา
ใช่
ใช่ครับ
ไหว้ครู
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็ไปยืนแอบฝนรอป๋าอยู่จำได้อยู่นี่พอไปดูก็ชอบที่ตรงนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อธิษฐานไว้
อ่ะ
อยากทำ
ใช่ครับเขา
บอกหนูบอกเขาว่า
แซกี
บอกผมเลยว่าเขาอยากทำตรงเนี้ย
หนูอยากทำแซกีตรงนี้จังเลยอ่ะ
ชี้เลยว่าอยากทำตรงเนี้ยผมว่าแล้
หนูบอกว่า อยากทำแซกีตรงนี้จังเลยหนูบอกเขา
วจะทำได้ไง อาจารย์ยังไม่เปิดให้ทำเลย
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณสักไม่เกิน2 อาทิตย์ถ้าผมจะไม่ผิด
เออ
แล้วป่าก็บอก
ป๋าก็ไลฟ์ว่า
อาจารย์เขาจะทำ
ไป
อาจารย์
เพราะว่าพอดี
ค่ะ
ขออาจารย์
มันมีเลิกอืมอืม
ให้ทีมงานให้อะไรด้วยอาจารย์ก็เลยเปิดให้เขานี่ร้องโฮเลย
หนูก็เลยร้องไห้แบบว่าเออพี่มันเหมือนนิมิตเลยหนูบอกเขามันเหมือนแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยหนูพูดกับเขาก็เหมือนวันที่ป๋าบอกว่าจะไม่มาหาดใหญ่แล้วตอนนั้น
อ่า อ่า
อ่าแล้วพอวันที่ป๋าบอกว่ามาหาดใหญ่คืนนั้นนั่นคือหนูร้องไห้หนักมากเพราะหนูดีใจมากไม่คิดว่าแบบว่าคือหนู
เออ อ่ะเดี๋ยวคนอาจจะงงเอาก็ย้อนกลับไปเรื่องแซกีทีนี้ก็ตกลงว่าได้ทำแล้วสองคน
โทร
ครับผม
ก็ได้ทำแซกีแล้ว หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย งานเราหรือว่าชีวิตเรามีเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
สิ่งที่หนูเห็นชัดๆเลย
อืมอืมอืม
ไอ้
คือ
คุณโดนพูดก่อน
ผมว่าผมสบายใจขึ้นไม่เครียดกับเรื่องที่
อืม
โดยเมื่อก่อนอ่ะคือสมมุติเกิดเหตุเนี้ยขึ้นอ่ะโอเคเราต้องเครียด
อืม อืม
เหมือนเราได้ปล่อยวางง่ายมากขึ้น
อืม อืม
ส่วนเรื่องการงานการเงินอ่ะถามว่าง่ายไหม คือด้วยอาชีพที่ผมทำอยู่อ่ะถ้าเทียบกับคนอื่น
อืม
ผมโคตรสบายเลย
เออนะหมายถึงว่าในสายงานเราเนี่ยเราสบายกว่าคนอื่นเพราะว่า
ใช่ครับ สบายกว่าคนอื่น
มันอยู่ในพีเรียดที่ ช่วงนี้มันข้าวยากหมากแพงเนาะทุกคนก็ก้ำกึ่งอันนี้มันก็เป็นอย่างแรกที่คนเขาไม่ค่อยสนใจหรือว่าคนที่เขาพยายามจะตัดภาระไปก่อน
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้อาชีพนี้ก็ลำบากนะเพราะมืออย่างพรรคพวกพี่หรือว่าคนที่เขาทำในสายเนี้ย
ครับ
มันก็จะมีช้าบ้างเร็วบ้างแต่ของเรานี้ไม่มีปัญหางานเราก็ราบรื่นดี
ราบรื่นอยู่ครับ
อืม แล้วนี่ก็ช่วยกัน
ช่วยครับ
นี่ถึงขั้นวางแผนกลยุทธ์มาต่อสายอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยโดยใช้ฮวงจุ้ย
เมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นผู้จัดการภาค
เขาเป็นผู้จัดการภาคด้วยนะ
เออ
หนูอ่ะเรียนฮวงจุ้ยปุ๊บเขาบอกว่ามังกรอ่ะต้องแข็ง
แล้ว
ต้องใหญ่กว่า
แรงและยิ่งใหญ่กว่าเสือหนูตัดสินใจลาออกเพื่อ
ต้องแข็งแรงกว่า โอ้เขาลาออกเลย
เออ
ที่จะมาอยู่ใต้
เอออันนี้ไม่ถูก
สายงานเขา หนูเรียนไปหนูเข้าใจอย่างไร
เออไอ้ดีก็ต้องบอกว่าดีไอ้นี่อันนี้ไม่ค่อยดีจริงๆมันไม่
นั่นเลยความตัดสินใจ
เออเออเออนั่นแหละเนี่ย
แต่มีเรื่องแปลกใจนะป่า
เออว่า
คือหลังจากลาออกอ่ะ
เงิน
ผมเหมือนตำแหน่งต่ำกว่านะ
เงินลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เงินมันกลับได้เยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าเขาทุกอย่างค่าใช้จ่ายเหมือนเราต้องบินไปประชุมอย่างเงี้ยก็เหลือแค่คนเดียวเพราะหนูก็ทำยอดหนูไม่ต้องไปแล้วแล้วยอดหนูก็ไม่ต้องแบกรับให้เหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนหนูจะมีแรงกดดันเพราะเราต้องรับสองยอดอย่างเงี้ย
เออ เออ ไม่ต้องไปแล้ว เออ
ใช่ครับ
ปีหนึ่งอย่างน้อยต้องมี3
เออ
3
ล้านอะไรอย่าง
เออเออ
ล้าน4 ล้าน
เงี้ยค่ะ
เออ
มันก็ต้องหนักใช่ไหมคะถ้าสองคนแต่ว่าคราวนี้เราจะลดค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้อะค่ะเงินมันก็เลย
เออ เออ เอองาน
ทำงานน้อยลงแต่เงินก็ยังได้เหมือนเดิม
งาน งานเบาลงเงินได้เท่าได้เท่าเดิม
หรือไม่ก็มากกว่าเดิม
มากขึ้นเดิม
อาจจะมากกว่าเดิม
อันนี้ก็ดีละดีอันนั้นก็อาจจะเป็นการเลือกที่ดีก็ได้นะแต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นที่ความหมายของพี่เราที่เราสอนว่าคือ
อ่า
ครับ
มังกรต้องใหญ่กว่าเนี่ยคือเรื่องของการตัดสินใจ
อืม
แต่ว่า
เรื่องใหญ่ๆเขาแต่
เรื่องพฤติกรรมภายในบ้านเนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าอย่างเป็นคนจีนเนี่ยนอกบ้านก็ให้ผู้ชายนำในบ้านก็ผู้หญิงเป็นคนจัดการ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะแบ่งสัดส่วนกันแบบนี้แล้วที่แบ่งให้ชัดเจนก็คือ ใครก็ได้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ว่าเราจะไม่แซงชั่นกันเราจะไม่ ไปฝืนการตัดสินใจสมมุติถ้าเรา
ครับ
authorize เรามอบอำนาจให้เขาเป็นคนตัดสิน แล้วเราทำฮวงจุ้ยที่โฟกัสที่เขาอันนี้ต้องเข้าใจว่าให้เขาเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาเป็นเจ้าบ้านจริงๆ
จ้า
แต่บางคนเขาไม่เข้าใจไงสมมติเหมือนกันสองคนนี้อ่ะคนนี้ดวงดีกว่าก็จะเอาคนดวงดีนำแต่คนดวงดีไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
ครับ
ฮวงจุ้ยมันก็เลยผิดไงมันเหมือนกระดุมเม็ดแรกที่เราตั้งว่าเราจะให้กำลังกับใคร
อืม
เขามีกำลังแล้ว ไม่ได้ใช้ มันก็เสีย
ครับ
พอมันเสียปุ๊บก็จะมาโทษว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เกิดขึ้น เนี่ยอันนี้มันคือสิ่งที่พี่อยาก ให้โฟกัสให้ถูกว่าเจ้าบ้านคือเจ้าบ้าน จริงๆใครเป็นเจ้าบ้านก็ได้เราดู capacity เราดูศักยภาพว่าเอ้ยใครโตได้มากกว่ากันใครมีแนวโน้มที่มีโอกาสมากกว่ากันแล้วเราส่งเสริมกันเราสองคนสามีภรรยาก็ อุปถัมภ์คนหนึ่งก่อนสมมุติถ้าเรามีแรงแค่หนึ่งใช่ไหมเราก็ support คนหนึ่งไปก่อนให้คนนี้มันโตก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาทั้งครอบครัว อันนี้ก็คือการวางลำดับอย่างเราคิดนั่นแหละก็ถูกแล้วล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าพี่ก็แปลกใจว่าใจเด็ดมากนะ
หนูคิดว่าความเหน็ดเหนื่อยเขาก็น้อยลงด้วยเมื่อก่อนเราอาจจะแบบ
อืม
การทำไซกีสิ่งที่หนูได้รับเลย
อืม
ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว
อ่าดีขึ้น
เห็นชัด
ดีขึ้น
อืม
ชัดมาก
อืมอืมอืม
อ่า ที่หนูเห็นแบบชัดๆเลยสบาย
นี่ก็มันก็จะส่งไปถึงพ่อแม่ด้วยแม่
ใช่
ค่ะ
เราเป็นไงสุขภาพ
แม่สุขภาพดีขึ้น
แม่สุขภาพดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่อง
พ่อแม่ผมก็ดีขึ้น
พ่อหนูก็สุขภาพดีขึ้นนะคะแต่พ่อกับแม่
แต่ครอบครัวฝั่งผมก็จะไม่รู้นะว่าผมทำอะไร
ถูกไม่เป็นไรเขาไม่รู้เป็นไรแต่ว่าเราปรารถนาดีเราคิดถึงเขาเงี้ยพลังมันก็ส่งผ่านไปให้เขานะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งสองคนที่น่ารักมากนะก็ถึงอาจจะมันจะไม่ถูกแหละแต่ว่าตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเพราะว่า5วันเนี่ยในสำหรับทริปหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ไหวแล้วโดยปกติ1อาทิตย์เนี่ยอาจารย์ต้องมีฝังเข็มสักครั้งหรือ2ครั้งเพื่อให้ร่างกายอาจารย์ดีขึ้นแต่ว่านี้อาจารย์ก็บอกพี่ก็คุยกับอาจารย์บอกว่ามันมีลูกศิษย์รอเยอะ
เรารู้
อาจารย์ก็บอกอ่ะงั้นก็7วันก็7วันก็เลยได้โชคดีว่าแวะมาหาดใหญ่ได้2วัน นะแต่ว่า2วันนี้ก็ ฉิวเฉียดเพราะว่าคิวหาดใหญ่เยอะมากแต่คุยกับท่านอาจารย์แล้วเดี๋ยวลงมาใหม่เดี๋ยวรอบนี้ปรับไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาตรวจใหม่
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นะสำหรับ ลูกศิษย์ที่อยู่หาดใหญ่นะบางคนที่ป๋าไม่ได้ติดต่อไปก็ขออภัยจริงเพราะว่า ทำงานเนี่ย เต็มเวลามากออกโรงแรมกัน 8 โมงเช้าถึงที่พัก 2 ทุ่มทุกวันเลยเมื่อคืนเพิ่งมาถึงหาดใหญ่ประมาณเกือบ3 ทุ่ม
ครับ
อืม
แล้วทุกวันก็เป็นแบบนี้อาจารย์ก็เหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องขออภัยจริงว่าเราเก็บให้หมดไม่ได้ นะก็ลองคิดดูสมมติไปบ้านหนึ่งใช้เวลา2ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
ถ้ามี4บ้านใช้ไป8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงไม่รวมเวลาขับรถ
ไม่รวมเดินทาง
ค่ะ
เนี่ยแล้วมันก็เต็มที่แล้วแหละ อาจารย์เขาอยากช่วยทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องเลือกช่วยว่าอันไหนมันซีเรียสไหนมันจำเป็นก่อนนะครับ ก็รอคิวนิดนึงใจเย็นมาให้ เพราะว่าตอนนี้การเดินทางอะไรมันก็ดีขึ้นนะสภาวะของเรื่องโรคระบาดมันก็ไม่ค่อยมีแล้วมันก็เบาลงก็ดีขึ้น
ดีขึ้นสะดวกขึ้นครับ
ก็จะจัดการมาให้ทุกๆคนแล้วกันนะรอคิวนิดนึง ส่วนสุดท้ายทิ้งท้ายฝากอะไรถึงท่านอาจารย์
อ๋อเธอฝากเลย
อ่า
อันนั้นอธิษฐานว่าไง
หนูทอนตะกรุดอะค่ะ
ตะกรุด
สมดังใจปรารถนามาแล้วก็สวด
สมปรารถนา เพิ่งถึงวันนั้นเลย เขาสวดอิติปิโส108จบ
108จบแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็เดินแล้วก็เพราะว่าหนูได้ยินตัวอย่างที่ว่าพี่น้อยทำ
พี่น้อยทำ
ใช่พอหนูได้ยินตรงนั้นหนูก็เดินเราก็อธิษฐาน
ครับ
จะไปไหนเราก็ท่องคำพระ
<laughs> อันนี้แพ้คำอธิษฐานเลยต้องแวะมาหาดใหญ่แล้วเนี่ย
คือผมขับรถอยู่ถ้าเขานั่งเงียบอ่ะต้องมีอะไรสักอย่างแหละ
ใช่
คือแบบพอหันไปดูปุ๊บ
หนูเลยร้องไห้หนักว่าอุ้ย
ขับรถต่อดีกว่า
ตะกรุดสมดังใจปรารถนาทอนมาแค่มาถึงแค่2 วันอ่ะคือสมดังใจปรารถนาเลยคือนี่คือมัน
วันสองวัน
Amazing มากมันว้าวมาก
เออนะนี่ก็เลย
คือแบบ
ตอนแรกเปลี่ยนโปรแกรมด่วนแล้วก็มาพอมาหาดใหญ่นี่ก็ได้คิวไปเพราะว่าเขาโทรไปตาม ก็นั่นแหละยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วก็ตั้งใจทำไปต่อไปแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวครั้งนี้อาจารย์เขาคงมาปรับ มาแก้ไขอะไรให้มันก็คงจะดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะแต่ที่สำคัญทุกๆบ้านเลยที่เป็น FC ก็ดูไว้เนี่ยประเด็นหลักที่พวกเรามาตรวจ ทริปทางใต้เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ลูกศิษย์อาจารย์ก็มีหลายอาชีพแหละแต่ว่าที่เราเห็นแล้วก็ผ่านทางมาเยอะที่สุดก็คือหนึ่งพวกคนทำอาชีพชาวสวน หรือว่า อาชีพอะไรก็แล้วแต่ละกันนะ พื้นฐานที่คุยไว้สอนไว้อาจารย์เคยบอกไว้บ้านเนี่ยบ้านเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตนะบ้านจะต้องสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบ <coughs> ขอให้มันได้หลักนี้ก่อน
ครับ
คือให้มันได้หลักนี้อาจจะไม่ได้รวยแต่รับประกันได้เลยว่าในครอบครัวนั้นนะมีความสุข
ใช่ครับ
อย่างน้อยนะมันก็จะมีความกลมเกลียวกันมีความรับผิดชอบ ไม่ไปนอกลู่นอกทางมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วเราก็มีกำลังใจที่จะไปต่อสู้ หรือว่าสร้างตัวเองนะพื้นฐานนี้สำคัญมากอย่าลืมแล้วกันอ่ะฝากถึงอาจารย์หน่อยเดี๋ยว
ค่ะ กราบขอบคุณท่านอาจารย์ที่หนูได้มีโอกาสเป็นศิษย์ท่านอาจารย์เพราะว่าในชีวิตนี้หนูไม่คิดว่าชีวิตหนูเนี่ยจะมีแบบว่าท่านอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ระดับโลกอะค่ะซึ่งหนูซาบซึ้งในทุกคำสอนของท่านอาจารย์และหนูก็จะทำตามที่ท่านอาจารย์สอนเพราะว่าโดยปกติแล้วหนูคิดว่าคนที่รวยระดับหมื่นล้านนะคะไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรที่เหน็ดเหนื่อยแบบนี้
เออเนอะ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ได้แต่ท่านอาจารย์เสียสละเงินที่เรา ใส่ซองไปเพื่อ
เออ
ตรวจอะไรพวกนี้ค่ะมันเทียบไม่ได้เลยกับที่ว่า ท่านอาจารย์ต้องแบบว่า
เหนื่อยใช่
เหนื่อยแล้วสุขภาพทุกอย่างคือ
เหนื่อย
บางทียังไม่พอค่าโรงแรมพี่เลย
แล้วทีมงานอีก ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
นะ
นั่นแหละถ้าเรามาคิดถึงหลักความเป็นจริงท่านอาจารย์ทุ่มเทให้กับวิชามากในเมื่อเรา
ทุ่มเทวิชาทุ่มเทลูกศิษย์
นำวิชาท่านอาจารย์มาใช้เราตั้งใจเป็นศิษย์แล้วก็อยากให้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งเราคนหนึ่งเนี่ยค่ะที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับหนู
อ่า ได้
เพื่อตอบแทนครูบาอาจารย์แล้วก็หนูชอบท่านอาจารย์ตรงที่ท่านอาจารย์เป็นสายบุญเพราะว่า
เออ
ใช่ครับ
เหมือนท่านอาจารย์สอนเราด้วยหลักการและเหตุผลในการ
อาจารย์ทำบุญทุกวันเลย
เออ
ใช้ชีวิตไปด้วยอะค่ะไม่ใช่แค่แบบสอนแค่ฮวงจุ้ยแต่สอนวิธีการใช้ชีวิตการเข้าสังคมทุกอย่างมันรวมอยู่ในนั้นหมดเลยหนูก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยที่แท้จริงอะค่ะ
เออ อืม เอออ่ะแล้วเราล่ะมีอะไร
ครับ ก็สำหรับผมก็ คือจริงๆแล้ว เรื่องอาจารย์ก็ ภรรยาผมคุยหมดแล้วผมก็อยากอวยพรอยาก
อืม
ให้อาจารย์ มีร่างกายแข็งแรง
อืม
พักพักผ่อน อยากให้แบบ
อยู่กันเป็นร่มโพล่มไทรเราไปนานๆ
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกศิษย์นานๆไปตลอดนะครับ
อ่า อ่า อ่านี่แหละนะคนเป็นอาจารย์นะความสำเร็จของพวกเราเนี่ยเป็นยาอย่างดีให้ท่านอาจารย์แล้วก็ความตั้งใจของพวกเราเป็นยาอย่างดีเวลาอาจารย์เห็นพวกเราตั้งใจทำเนี่ย แววตาอาจารย์จะมีความสุขมาก แล้วก็เวลาพวกเราสำเร็จหรือว่าทำแล้วมัน work เนี่ยอาจารย์เขาก็จะมีความสุขว่าเออ นี่แหละที่เขาได้ช่วยให้พวกเราพ้นทุกข์นะอ่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ